เป็น อี พี ที่สามกับรายการครัวไอ้น็อตเย่วันนี้รายการอะไรรายการเราจะทำอะไรกินกินครับ
เย่เย่ เค้กลาวาครับผมไม่ต้องพึ่งเตาอบครับ
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change.
ขั้นแรกนะครับใส่โอวัลตินหกช้อนพูนๆครับใส่นมครับผมสี่ช้อน นี่เราใช้ช้อนบ้านๆเลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะตวงก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเลย สี่ช้อนครับผมอ่าหลังจากนั้นตอกไข่นะครับสองฟอง แนะนำว่าตอกข้างนอกก่อนนะครับเพื่อกันไข่เน่าไข่เสียได้ครับไม่งั้นเราจะเสียของเลยอ่าไข่ดีครับ เยี่ยม เทลงใส่ถ้วยเลยครับ หลังจากนั้นใช้ตะกร้อตีครับตีเลยหลังจากเข้ากันดีแล้วนะครับต่อไปใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ
ต่อไปต่อไปต่อไป
ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับแปดช้อน ต้องปาดก่อนนะครับ เอ้า
กูพยายามนิ่งไม่ให้มึงขัด เรื่องตีหรือตีอะไรเนี่ยผมเชี่ยวชาญมากเลยครับคุณน็อต ตีเค้กเหรอ ตีกะหรี่
นี่คือพิมพ์ของเรานะครับ ใส่น้ำมันครับ ทาเลยเพื่อกันเค้กติด เวลาอบออกมาเสร็จแล้วทาให้ทั่วเลยนะครับ หรือไม่ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใช้น้ำมันพืชก็ใช้เนยก็ได้ครับ มาการีนก็ได้ครับผม แล้วแต่งบเพื่อนๆหรือเอาที่เพื่อนสะดวกอะครับอ่าอย่างพวกเราบ้านๆครับ ก็เลยต้องใช้น้ำมันพืชอ่าพอแล้วไอ้เหี้ยเยิ้มละหลังจากนั้นเทใส่พิมพ์เลยครับปึ๊บงั้นเราจะปิดฝาไว้ก่อนครับ เพื่อรอให้น้ำเดือด เพราะเราจะใส่เค้กตอนน้ำเดือดครับ แล้วก็จับเวลาประมาณสี่นาทีอ่าตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เอาละหลังจากนั้นเราก็จะเบาไฟก่อนครับ เปิดฝาได้เลย หลังจากนั้นเราจะนำเค้กของเรา วางไว้บนนี้เลยครับ อ่า ปิดฝาครับ เปิดไฟ เร่งไฟเลยครับ จับเวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีครับ หรือไม่ก็ดูว่าหน้าเค้กเราแห้งครับ หรือคอยดูหน้างานเอาครับ เพราะว่าภาชนะบางคนความหนาความบางต่างกันครับ ต้องดูหน้างานเอา แต่ถ้า แต่ถ้านึ่งนานเกินไปก็จะไม่มีลาวาครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกะเวลาให้ดีครับ
เอานี่นะครับ สิ่งที่เราได้ออกมานะครับ ตอนแรกเราทำการทาน้ำมันไว้โดยรอบนะครับ เพื่อให้เป็นการเอาออกโดยง่ายนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับ จะได้ไม่มีปัญหาต่อการ เอาออกจากถ้วยนะครับ หรือภาชนะที่ท่านผู้ชมจะใส่ทำตามหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วกันครับ โอเคครับ เอาครับหมุนเป็นถ้วยไฮโลไปแล้วครับ วินาทีนี้ โอ้โหใช่เลย
สูงต่ำครับ
ตัด ดำเตี้ย
ว้า
ว้าว
ว
โอ้เป็นไงครับ เมนูนี้ จริงจังและจริงใจรักเดียวเสมอไปแน่นอนครับ อ้าวเราเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้เป็นสิ่งที่สวยงามครับ ด้วยการโรยผงโอวัลตินไปที่หน้า เค้กลาวาของเรานั่นเองครับผม แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตกแต่งอะไรตามสบายเลยนะครับ อ่า เป็นการเพิ่มรสชาติและความสวยงามไปในตัวครับผม
ว้าว โคตรสวยอะทุกคน
สวยวันนี้ไม่มีอีกแล้วครับ แต่เธอทั้งใจยังไงเธอก็สวยกว่าแน่นอน
ลองดูครับนี่แหละคือวินาทีชีวิตของเรา
จะรอดหรือจะร่วงครับ ลุ้นไปด้วยกันครับท่านผู้ชม เอาไปยังไงขออภัยไว้ที่นี้นะครับอ่าส่วนเมนูวันนี้
สรุปว่าผ่านนั่นเองครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรมึงเนี่ยเฮ้ยไปเลยไปเหี้ย
เออของอัปมงคล
เออเอามงคลนะเนี่ย
เออ
ไปด่วนเลย
ไปเลย
สามสิบล้านแม่งยังจะเอาสามสิบบาทกูจะไม่ให้เลยเงี้ย
เฮ้
เข้าไปขั้นตอนในเมื่อเราทำเสร็จนะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องชิมนั่นเองครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะบอกรสชาติกันครับ เป็นไงครับคุณมา
อร่อยไอ้น็อต
อะไรวะอร่อยไอ้น็อต
อร่อยที่อะไร
อร่อยเฮีย
อือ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  ผมสะดุดคอมเมนต์มากที่สุดคือคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับช้างอยุธยาทอดกระเทียมนั่นเองครับ
ใช่ครับ
คุณน็อตรู้สึกยังไงกับคอมเมนต์นี้ครับ
คุณนะครับ ไปต้อนมาเดี๋ยวพวกเราตำกระเทียมรอ
คุณขอมาถ้าคุณทำให้เราตามนี้ได้เราก็จัดไปให้คุณได้เช่นกันครับ
ถ้าคุณต้อนมาได้นะครับผมตำกระเทียมรอเลย คุณนิวคุณนิวอะไรนะห้าหกใช่ครับคอมเมนต์ผมจำได้ เจอกันคุณเอามาคุณเอามา
ท้าให้เอามา
สำหรับอีกคอมเมนต์นะครับ ปานีโมลุยสวน ถ้าคุณหามาได้ผมยินดีลุยสวนเลยครับ <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจติดตามครับติดตามเลยเดี๋ยวพวกผมจะทำคลิปดีๆใหม่ๆออกมาให้ฟังอีก ให้ชมอีกครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในการติดตามคลิปของพวกเรานะครับย้อนกลับไปดูคลิปของเราได้เสมอเลยนะครับอยู่ด้านล่างนี้สามารถกดตรงช่องดูได้เลยครับผมช่องเซียนน็อตลองชิมและนี่ก็เป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วครับคุณน็อตของรายการครัวไอ้น็อตของเราวันนี้เองครับ
อี พี ที่สามครับ
ครับสอง อี พี ที่ผ่านมานะครับจะเลอะจะเทอะขนาดไหนย้อนกลับไปดูได้เลยครับผม
อ่ะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ